สวัสดีค่ะ พบกับช่องนีราพาเพลินนะคะ วันนี้น้องนีรานะคะ ก็จะมาพาเพื่อนๆลอยตัวในน้ำนะคะ ที่โรงแรมแกรนด์แปซิฟิกนะคะ อยู่ที่ชะอำนะคะ ใครมาได้พาครอบครัวมาค่ะ เล่นได้ทุกโซนเลยค่ะ แต่ขอไว้ก่อนนะคะ ผู้ปกครองต้องสูงนะคะ ก็คือมาเริ่มบทกันเลยบทแรกค่ะ
เป็นการลอยตัวนะครับ อันนี้ลาโชว์ลอยตัวนะครับ โอ้ลอยตัวนานมากเลยครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเรื่อยๆไหม โอ้โหเอาอีกเอาอีกได้ไหม โอ้สุดยอดเลย โอเค เก่งมาก
แบบนี้นะคะคือพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าบทเรียนตอน ครั้งหน้านะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ กับช่องนีราพาเพลินอย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะใต้ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ